สวัสดีครับ
ค่ะท่านวราควันโจแม่รีบอก เพิ่งเอาช้างออกนะคะแม่รี
สวัสดีแม่ใหม่ สวัสดีแม่รีนะครับผม สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทั้ง9ท่านนะครับผม เขากำลัง อะไรนะ
จะลงแล้ว
โอ้กำลังออก <laughs> โอ้แม่ควานจะพากินข้าวก่อนนะครับ พอดีแหละถ้าพากินข้าว <laughs> ไปดูคนละไม้คนละมือช่วยกันนะครับเนาะช่วยกัน เพราะว่า นาเล็กแกเคยแบ่งงานให้นะครับ นาเล็กแกเคยแบ่งงานให้เราก็ต้องไปช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้หยิบจับโซ่ นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ ช่วยเป็นหูเป็นตากันนะครับเนาะ คนเยอะดีกว่าไม่มีคนนะครับผม
ก็ คนเยอะดีกว่าไม่มีคนนะ
ถ้าคนเยอะนี่ก็คือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนนั้นจับนิดคนนี้จับหน่อยก็ยังดีนะครับ ช้างก็จะได้เกรงขามด้วยนะครับเนาะจะได้กลัวนะครับ แต่ถ้าเราทำคนเดียวอะไรคนเดียวนี่โอ้ยนะครับ ยากนะครับแม่ๆนะครับ แล้วก็อันตรายด้วยนะครับ
แต่ไปถึงไม่ได้ไลฟ์นะคะ
ไปถึงไม่ได้ไลฟ์เด้อแม่ๆนะครับผม เพราะว่าหลายช่องก็ไลฟ์เนาะ
ค่ะไปถึงเราก็ไม่ได้ไลฟ์พี่แจ๊คควรโจระมัดระวังนะคะอย่าประมาทนะคะแม่ใหม่
ครับผม
แม่แคทสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แคทนะคะ
สวัสดีพี่แคทนะครับผม
ใช่ค่ะพ่อควานพูดถูกนะคะคุณแม่นุจรี
ถ้าเหมือนทำคนเดียวนี่แกทำคนเดียวแกอยู่คนเดียวนี่ก็อันตรายนะครับเนาะ อย่างน้อยก็ถ้าเราไปเยอะนี่ช้างก็จะได้เกรงขามได้กลัวบ้างเกรงใจเราบ้างแล้วก็ช่วยเป็นหูเป็นตากันนะครับ
แม่รีบอกว่าเจ้าไปถึงไปจูงหูลงมาโลด
<laughs> โอ้ผมวิเศษเลยเนาะแมรี่เนาะ <laughs> วิเศษเลยถ้าเป็นแบบนั้นอมตะเลยนะครับผมอมตะ นะครับผม
ควานเล็กควานตั้มเหนื่อยมากเหนื่อยกันมากนะคะไม่ได้พัก2 คืน
โอ้นี่พี่ควานแจ็คเหนื่อยนะครับแม่ขับรถคนเดียวนะครับผม ขับรถคนเดียวแม่พี่ควานแจ็คเนี่ย <laughs> จะเหนื่อยกว่า จะว่าไปเหนื่อยกว่าเพื่อนเลยเพราะว่าขับรถคนเดียวนะครับไม่มีมือสองมือสามนะครับไม่มีคนเปลี่ยนหรือว่ายังไงไม่รู้เด้อไม่รู้ว่าคุณตา ควานตั้มหรือว่านาเล็กแกช่วยเปลี่ยนหรือเปล่านะครับเพราะว่าขับรถคนเดียวจริงๆนะครับแม่พี่ควานแจ็คนี่เนี่ยแหละผมก็เลยว่าอย่างน้อยก็ได้ให้ไปเก็บขี้ลงจากรถกัน <laughs> ได้ไปเก็บขี้ลงจากรถก็ได้นะครับผม
แม่ใหม่พี่ควานแจ็คสุดยอดขึ้นคอช้างนะคะ
ครับผมนั่นแหละผมก็เลยว่านั่นแหละไปช่วยนะครับผม ไปช่วยแกเพราะว่านาเล็กแกเคยแบ่งงานให้นะครับผม เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือนะครับ
สวัสดีทุกท่านจากแม่ตุ๊กนะคะ เราไปไม่ทันเดี๋ยวเราไปเก็บขี้ลงจากรถให้ควาน
ไปเก็บขี้ลงจากรถก็ได้นะครับเพราะว่าพี่ควานแจ็คสงสัยจะเหนื่อยน่าดูเพราะว่าขับรถคนเดียวนะครับเมื่อ
<laughs> น่าจะเก็บขี้ไม่ไหว แม่เคสขออนุญาตสวัสดีรวมๆนะคะ แม่รีอ๋อเจ้าจะไปเก็บขี้ให้ตี
<laughs> เก็บขี้อย่างน้อยก็ได้เก็บมูลก็ได้นะไม่ดีเนาะ อย่างน้อยก็ได้เก็บมูลลงจากรถก็ยังดีนะครับเนาะ เดี๋ยวได้เป็นร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือนะครับเนาะนะครับ ก็ถือว่าน้าเล็ก ตาเหมานี่แกเคย ช่วยแบ่งงานนะครับแบ่งงานให้พวกผมนะครับแล้วก็ คุณตาแกก็มาสั่งเยงกับพ่อผมประจำนะครับผมคุณตาเหมานี่นะครับ
<laughs> แม่เย็นจิตบอกว่าคนเก็บขี้ลงจากรถก็สำคัญเหมือนกันเด้
<laughs> สำคัญเหมือนกันเด้อแม่นะครับเนาะสำคัญเหมือนกันนี่นะครับผม
อ แม่ใหม่กลับบ้านจะไปหาตูลูนะคะ
นี่นะครับผมไปดูนะครับเนาะ ทีนี้ก็มาอยู่สุรินทร์แล้วก็ พ่อพญาภักดีศรีนรงค์จางวางก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากไพร ตูลูแล้วนะครับเนาะ มาเหยียบเมืองสุรินทร์แล้วก็ ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้ค่ำๆคูนๆนะครับกับมะใหม่เจ้าของใหม่เด้อนะครับเนาะตูลูเนาะนะครับ จะได้เหงานนะครับเนาะจะได้เหงานออกเหงานร่วมกันนะครับ ลงรถหรือยังเนาะคุณแม่ <laughs> หรือยังเนาะนะครับผม เห็นว่าเกณฑ์คนไปเยอะอยู่นะครับผมไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ชาวช้างก็ไปร่วมด้วยช่วยกันเยอะนะคะ
ใช่ครับผม พี่ควานแจ็คแกก็ ลงรูปมาให้ส่งรูปมาให้ผมดูประจำ เรื่อยๆอยู่นะครับผมพี่ควานแจ็คเนี่ยส่งรูปมาให้ผมดูเรื่อยๆอยู่ว่าถึงไหนเหตุการณ์เป็นยังไงยังไงแกก็ เพราะว่าผมก็เป็นห่วงเนาะครับเนาะ พี่ควานแจ็คก็ไปคนเดียวด้วยนะครับพี่ควานแจ็คก็ขับรถคนเดียว หนักกว่าเพื่อนเลยนะครับว่าไป <laughs> เพราะว่าขับรถคนเดียวนะครับ
แม่รีบอกว่า เกาะดีๆเด้อปันโจเริ่มซิ่งแล้ว
<laughs>
ควาน
ซิ่งครับแม่ไม่ซิ่ง
แม่รีควานมาทั้งหมู่บ้าน
ดีแล้วนะครับผมนี่แหละชาวช้างก็คือต้องจับมือกันอย่างนั้นช่วยกันเลยครับ ช่วยกันแบบนั้นเนี่ยดีมากชาวช้างจะว่าไปหมู่บ้านช้างเขาจะช่วยกันดีนะครับหมู่บ้านช้างเขาจะช่วยกันดีอยู่นะครับถึงแม้เป็นอะไรไปก็เขาก็จะช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือนะครับแม่
อีกไกลไหม
ก็ประมาณ10 กว่าโลนะครับผม
ประมาณ10 กิโลนะคะ
10 กว่าโล
พอพลายดิ้นไหมตอนขับรถ
เพราะว่าเขาใส่ยาซึมมาตลอดครับคุณแม่นะครับใส่ยาซึมมาตลอดแล้วทีนี้เห็นว่าถ้ายาหมดฤทธิ์ก็
มา อัดอีก
อาจจะยาเพิ่มอีกนะครับแม่โอ้มาดู มีฉีดยาเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าพี่ควานแจ็คก็ส่งรายละเอียดมาอย่างนั้นนะครับเนาะพี่ควานแจ็คก็ไม่มีเวลาไลฟ์นะครับแม่ก็เอ็นดูนะครับที่เลี้ยงช้างอยู่ลำปางก็ฝากของมาบ้านนะครับฝากของมาบ้านแล้วทีนี้ก็ตีรถกลับคืนอีกตอนนี้ปลาน่าจะเน่าแล้ว
คุณแม่ คุณแม่บอกว่าเขาขอร้องไม่ให้ถ่ายคลิป
ใช่ครับผม
ไม่ให้ไลฟ์นะคะ
นี่ผมจะลงไปถึงบ้านผมก็ปิดไลฟ์นะครับแม่ผมไม่ได้ไลฟ์นะครับ
ถ้าถ่ายคลิปได้ เราจะไลฟ์ระหว่างทางนะ
ผมมาผมไปช่วยทำงานผมไม่ได้ไปไลฟ์ด้วยแม่ผมพูดตรงๆนี่ ผมไปช่วยงานผมไม่ได้ว่าไปไลฟ์นะครับผมไม่ได้ว่าไปเอาคอนเทนต์นะครับแม่
อาจจะลงแล้วค่ะนะคะกำลังจะลงแล้วเราก็น่าจะไปถึงนั่นพอดีนะคะ
ถ้าลง โดยสวัสดิภาพลงด้วยดีก็ดีนะครับเนาะก็ดีแหละนะครับผมก็ถือว่าดีแหละเพราะว่าพ่อพญาภักดีศรีนรงค์จางวางนี่ท่านจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีนะครับผมพ่อเชียงปุมนี่นะครับผมท่านจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออก
แม่มาเต็มรถ100 กว่าเลยนะคะ คุณแม่บอกว่าโอเคนะคะเราก็จะไลฟ์แค่ระหว่างทางนะคะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าไปถึงก็เกรงใจไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเราผมพูดตรงๆว่าผมไปช่วยนาเล็กนะครับผมช่วยตาเหมานะครับ ไม่ใช่ว่าไปเอาคอนเทนต์นะครับแม่
ไปเก็บที่ลงรถ จะ300นะคะ ไปถึงได้เก็บมูลพอดีนะคะแม่
พอถึงได้เก็บมูลนะครับแม่ๆนี่นะครับ ก็ถือว่าเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับแม่ๆนะครับแม่ชาวช้างไม่ทิ้งกันนะครับ
น่าจะลงง่ายเพราะคุณตาแกมาส่งด้วยค่ะ
ใช่ครับผมนี่แหละผมโอ้พูดถึงคุณตามาส่งผมขนหัวลุกเลยนะครับ
นะคะ
ขนหัวลุกเลยคุณแม่นะครับ
พี่ควานเล่าให้ฟังก็พี่ควานยัง
ครับ พี่ควานแจ็คโทรมาเล่าให้ฟังโอ้ผมขนหัวลุกที่นี่เลย ขนหัวลุกเลยผมว่าโอ้ยนะครับผม อย่าประสบพบเจออย่างนี้เลยเรื่องไม่ดีเรื่อง
พี่สิงหาบอกว่าดีใจที่ชาวช้างไม่ทิ้งกันนะคะ
ใช่ครับผมชาวช้างจะไม่ทิ้งกันนะครับแม่ๆต้องจับมือกันเลยดีนะครับแม่ๆจับมือกันเลยดีช่วยกันนะครับแม่ๆนะครับตาขาวตาเรานะครับเนาะเราต้องคิดแบบนั้นนะครับแม่ๆถึงเวลาเขา เราไปช่วยถึงเวลาเราเขาก็ต้องมาช่วยนะครับเหมือนงานนะครับเรามีงานบ้านจัดงานจัดอะไรเนี่ยก็ตามถ้าเราไม่ช่วยเพื่อนนี่ถึงเวลางานของเรามีเพื่อนจะไม่ช่วยนะครับแม่
แม่เจี๊ยบบอกว่าไม่ทันไม่ทันควานออสเก็บโยนแล้ว
ไม่ <laughs> ควานออสเจ็บโยนแล้วครับโอ้ควานออส เห็นว่าถอดเสื้อรอตั้งแต่เช้าหรือมั้งนี่ <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเราไป ให้ ได้ จับนิดจับหน่อยก็ยังดีนะครับเนาะนะครับถือว่าเป็น แรงนะครับอีกแรงหนึ่งนะครับเนาะ
พี่โมดสวัสดีจ้าบางโมดนะคะพี่สิงห์สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับแม่
พ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ
ไปช่วยครับผมไปช่วย
คุณแม่ขวัญตานะคะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะพอไปถึงหนูไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่แม่
ไม่ได้ไลฟ์เด้อแม่ๆนะครับ
แม่กิ่งแก้วไปให้กำลังใจค่ะนะคะ
ครับนี่แหละผมก็ไปให้กำลังใจเหมือนกันนะครับเนาะไปให้กำลังใจแล้วก็ จะว่าไปก็นะครับไปเรียกขวัญนะครับ ทุกคนทุกท่านที่ไปเห็นเหตุการณ์นอกนะครับผม ไปเอาขวัญกลับมาคืนนะครับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมาอยู่กับบ้านเรานะครับ
พี่เจนบอกว่าขวัญโจไปถึงตูลูลงรถเสร็จหมดเรียบร้อยพอดี
โอ้เมื่อกี้แม่ควานจะพาผมทานข้าวอีกครับแม่โอ้ยถ้าทานข้าวพอดีเลยไม่ต้องทำอะไรหรอก นะครับไปถึงตา เจ้าบ้านเจ้าเรือนเขานอนหมดแล้วนะครับ
ไม่ต้องไลฟ์ก็ได้พวกตาเหมาคงจะเหนื่อยล้าก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่แม่ต้องขออนุญาตแจ้ง
ใช่ครับผมไม่ได้ไลฟ์เลยครับแม่ ครับ
ตอนนี้เลยนะคะว่าไปถึงเราไม่ได้ไลฟ์นะคะ
ไม่ได้ไลฟ์เด้อแม่ๆนะครับผม เพราะว่าผมอันนี้ผมชี้แจงบอกนะครับเนาะนะครับชี้แจงบอก นะครับ ก็
เราแจ้งตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วนะคะ
นะครับแจ้งตั้งแต่ต้นไลฟ์นะครับว่าผมพูดตรงๆว่าผมไม่ได้ไปเอาคอนเทนต์นะครับแม่ๆอันนี้คือผมไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับไปร่วมด้วยช่วยกัน
พี่ภาคบอกว่าขับรถอย่าให้ใครแซงนะ
<laughs> ไม่ให้ใครแซงนะ การโจ้เป็นคนขับรถไม่เร็วนะครับแม่ๆแต่ไม่ให้ใครแซง
ทักแม่แม่ไม่ครบขออภัยนะคะ
ครับผมสวัสดีคุณแป้วคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับ
ควานแจ็คอยู่ในเหตุการณ์นะคะไม่เพชร
ใช่ครับผมนี่โอ้เราไม่ได้เอาได้มาเนาะมาผูกแขน เรียกขวัญกลับคืน
พี่ขวัญแจ็คยังเสียขวัญอยู่เลยนะคะแม่แม่
ใช่ครับโอ้เห็นเหตุการณ์ปั๊บโทรมาบอกผมเลย โทรมาบอกผมโอ้ผมว่าระวังระวังเด้อพี่ไปคนเดียวขับรถก็ขับคนเดียวด้วยนะครับ ขับไปคนเดียวขับกลับคนเดียวนะครับ
เล่าเรื่องลุงตามช้างให้ฟังได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุงตามช้างอันนี้ยังไม่ได้คุยกันถึงเรื่อง
ยังไม่ได้พบปะกันเลยนะครับแม่แต่จะว่ากันไปนี่ก็คือ วิชาทางเขมรศาสตร์ทางเขมรนั่นก็คือเขาจะ เอาข้าวสารเนาะข้าวสารเสกนี่เสกปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวช้างก่อนนะครับนี่ก็คือถ้าผมนี่นะ เอาข้าวสารนี่เสกเอาปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็ได้ผูกแขนนะครับรับขวัญกลับมาคืนนะครับแล้วก็พี่น้องที่ไปเห็นเหตุการณ์ก็จะผูกข้อต่อแขนนะครับรับขวัญกลับมาคืนนะครับ
ขวัญโจเล่าให้ฟังได้ไหมคะเดี๋ยวยังไม่ได้คุยกัน
ครับยังไม่ได้คุยกันนะครับผมแต่จะว่าไปนี่
ไอ้นั่นเลยนะคะแม่แพท แค่คุยคร่าวๆนะคะ
แต่จะว่าไปก็คือ คนที่ ล่วงลับดับสังขารไปแล้วนี่ก็คือ ถ้าแม่ยานางรถ แข็งแม่ยานางรถนี่คุ้มครองก็คือไม่มีสิทธิ์ที่จะ ติดรถมาได้นะครับแม่นี่นะครับผม เรื่องการไสยศาสตร์พวกนี้เนาะนะครับก็คือว่าถ้าแม่ยานางรถเขาค้ำเขาคูณนะครับจะไม่มีการนำ ผีตายอย่างนี้มาด้วยนะครับจะไม่ขึ้นมาด้วยนะครับเขาจะปัดเป่าออกเลยนะครับเพราะว่ารถนี่ รถพี่ควานแจ็ครถผมไม่ว่าแต่รถผมนี่ก็คือก่อนออกมานี่ จะทำพิธีตลอดนะครับจะนำพราหมณ์ จะนำ หลวงพ่อหลวงปู่มารดน้ำมนต์แล้วก็ เขาเรียกว่าถ้าเขมรก็ระงับนะครับเนาะแต่ก่อนเป็นเหล็กทีนี้ได้มาเป็นรถนี่เขาจะเรียกอย่างนั้นนะครับเขาจะได้ทำพิธี ให้เรียกขวัญแม่ยานางนะครับแล้วทีนี้ถ้าพี่ผีเขาเรียกอะไรผีตายโหงตายหาเขาก็ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าขึ้นรถมาได้นะครับทุกรถเลยทุกคันนะครับแม่ๆนะครับ เพราะว่ารถนี่คือสิ่งสำคัญนะครับเหมือนบ้านหลังหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่เจ้าของช้างที่ ตายเนี่ยก็น่าจะ ส่งทางแค่นั้นนะครับแม่ๆส่งทางแค่ตอนช้างขึ้นรถ
ส่งทางได้แค่ข้างๆ แค่แจ้ง ตามมาข้างทาง
นะครับ ตามมาข้างทางก็ มาถึงบ้านเราก็จะว่าไปก็พญาทัพ พญาภักดีศรีนรงค์จางวางก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีชั่วร้ายออกหมดแล้วนะครับแม่ๆนะครับทีนี้ได้นาเล็กนภาตะเหมานี่จะได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาทีนี้นะครับ นะครับ แล้วทีนี้ มันแล้วแต่ดุลพินิจ ของเจ้าของช้างนะครับเนาะบางท่านก็
ใช่เซนบัตรแล้วแต่เซนเขา
แล้วแต่เซนส์นะครับผมแม่ๆนะครับ ไป ช่วยคนละไม้ละมือลงรถเสร็จหรือยังเนาะแม่แม่ <laughs> แจ้งด้วยเด้อนะครับผม พอได้เก็บขี้ไหมเนาะผมนี่น่าอดจะเก็บขี้ก่อนหมดก่อนไหมเนาะนะครับ ช้างนี่จะว่าไปนี่ ถ้าเราเห็นมันเห็นช้างเขาเห็นคนเยอะนี่ เขาจะเกรงกลัวอยู่นะครับแม่แม่นะครับ เขาจะเกรงขามอยู่นะครับ แต่ถ้าเห็นคนควานไปคนเดียวทำคนเดียวนี่ นะครับ เขายังไม่คุ้นชินนะครับแม่แม่เขาจะไม่กลัวนะครับ กำลังลงโอ้นะครับ ผมใกล้ถึงแล้วแม่แม่นี่ เดี๋ยวก็ถึงบ้านท่าเรือบ้านนี้ก็ ถึงแล้วนะครับ มาด้วยใจนะครับแม่แม่นี่ผมมาด้วยใจนะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้มาทำไมไกลนะครับ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ผม ไม่ได้คิดแบบนั้น เพราะว่าผมอยาก นาเล็กแกเคยแบ่งงานให้ผมพูดตรงๆนะครับ แบ่งงานให้ผมแล้วก็มีอะไรแกก็โทรคุยกันนะครับโทรคุยกันกับนาเล็กกับตาเหมานะครับ เรามีมิตรดีกว่าเรามีศัตรูนะครับแม่ๆเนาะนะครับ เราสร้างมิตรเราพยายามสร้างมิตรที่ดีต่อกันนะครับแม่ๆนะครับ เหมือนเหงานนี่ขอให้บอกผมนะครับ งานฟรีงานอะไรก็ตามขอให้บอกผมไปช่วยได้นะครับแม่ๆไปช่วยด้วยใจนะครับ
ถึงที่หมายควานโจ้ไลฟ์ไหมคะไม่ได้ไลฟ์นะคะถึงที่หมายไม่ได้ไลฟ์เด้อนะคะแม่แม่
ไม่ได้ไลฟ์ครับแม่ๆไม่ได้ไลฟ์นะครับ ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ผมเพราะว่าไปช่วยงานนะครับ ผมไปช่วย <laughs> ไปช่วยคนละไม้ละมือนะครับ
มากันเต็มซุ้มแล้วนะคะ
โอ้นะครับ ผมดีใจนะครับ ผมดีใจด้วยนะครับพี่น้องชาวช้างมาช่วยกันนะครับเนาะก็ถือว่าดีใจแทนนาเล็กนภานะตาเหมานะครับ ผม
ใกล้ถึงแล้วค่ะใช่ค่ะใกล้ถึงแล้วนะคะ
ใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมจะเข้าบ้าน ท่าเรือก็เลี้ยวซ้ายไปก็ถึงนะครับแม่ๆนะครับ
แต่ว่า ไปถึงจุดหมายนี่เราไม่ได้ไลฟ์นะคะแม่แม่
ไม่ได้ไลฟ์ให้ชมเด้อแม่ๆนะครับ ผม
อยากเห็นจังช่องไหนจะไลฟ์ตามนะคะช่องเราขออนุญาตไม่ได้ไลฟ์นะคะ
ครับผมไม่ได้ไลฟ์นะครับแม่
ควานงานน้อยซุ้มเขียวก็มา
ๆโอ้นะครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือแม่ๆนะครับ ผม
ตาเมาแกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการช้างอีกหนึ่งท่านค่ะ
ก็ถือ ใช่
จาก FC ซุ้มน้ำเงินครับนะคะ
ครับผม เนี่ย คุณตาแกเป็นคนใหญ่คนโตคนเฒ่าคนแก่ซะก่อนนะครับ ก็เรียกว่าคนเลี้ยงช้างนะครับ
น้อง แม่เจี๊ยบบอกว่าน้องติ๊กคอยเหยียบเบรก
ไม่ต้องเหยียบครับแม่ <laughs> เมื่อวานขับรถส่งยาจน
ตะขาบกัดอีก
ตะขาบกัดอีกโอ้ยเมื่อคืนนะครับแม่บ้านเราทำไมมันชุ่มจังเลยตะขาบนี่เนาะตะขาบนี่
รอบบ้านรอบบ้าน
มันขึ้นเต็มเลยนะครับแม่
อ่า
แม่เนาะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ไลฟ์แน่นอนนะครับแม่ไม่ได้ไลฟ์นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับแม่ขอแจ้งแม่ไว้ก่อนเด้อนะครับนะครับผมขอแจ้งแม่ไว้ก่อนนะครับ
นานๆตามกันมาเกือบพันแล้วแม่สมบอก
ครับผมกราบขอบพระคุณนะครับแม่นะครับผมกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผม แม่นี่ผมอยู่ไกลกว่าบ้านตะกลางครับ นะครับผมสู้มาเพราะว่าผมมาด้วยใจนะครับแม่ผมมาด้วยใจผมรักเคารพตาเหมารักเคารพนาลิกนะครับผม นะครับ
เวลาสั่งแยก
โอเค
เดินทางปลอดภัยคร
ครับผมกัราบขอบพระคุณครับ
บไปอยู่กับเราเจริญนะคะ ใครตัดถ่ายคลิปไว้จะตามไปดูทุกช่องนะคะ
ครับผมว่าจะให้แม่ควาน ถ่ายคลิปไว้นะครับเนาะ
เราต้องไปดูความเหมาะสมด้านหน้าด้วยนะคะแม่
ใช่ครับผมให้เกียรติกับเจ้าของช้างด้วยนะครับแม่เนาะให้เกียรติกับเจ้าของช้างด้วยเพราะว่า โลกโซเชียลทุกวันนี้มัน เอาข่าวนู่นนี่นั่นมานะครับผมไม่ให้เกียรติเจ้าของช้างแล้วก็จะเกิดความให้กับเจ้าของช้างนะครับเราต้องให้เกียรติเจ้าของช้างด้วยนะครับแม่ๆนะครับ
แม่หมอนบอกว่าควานโจ้ค่อยปวดขาแล้วเหยียบเบรกช่วยเจ้า
แม่ขอบคุณครับ นะครับผม ระทึกแทนเขานะครับผม ระทึกแทน
คุณแม่สุมาลีสวัสดีนะคะ
นะครับผม
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะ
ลงเสร็จ ก็ต้องไปรับแม่หวานกลับบ้านคืนอีก
พี่แจ็คต้องไปรับน้ำหวานโตอีกนะคะ
ครับ ต้องไปรับน้ำหวานต่ออีกนะครับผมน้ำหวานอยู่บ้านผมนะครับแม่ๆ นะครับ
แม่รีบอกว่าแม่สู่ประชาสัมพันธ์ช่องแม่แม่มาเยอะ
ไม่ <laughs> ใช่สำคัญช่องนะครับผมกราบขอบพระคุณครับคุณแม่ นะครับ
น้องอิงแม่หมอนเดี๋ยวนวดให้นะคะ
ขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับผม609ท่านนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณแม่กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะจากช่องพลายอุ้มผางแฟมิลี่นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างบ้านเด้อแม่ๆนะครับ กำลังสร้างบ้านนะครับผม
เมตตาอุ้มผาง นะคะ
ครับผม
แม่หมอนสวัสดีค่ะนะคะ
โอ้คือดี
ยังขาดค่าสันไทยเด้อแม่แม่สะดวกเมตตาอุ้มผางได้นะคะ
ครับผมยังขาด ใกล้ถึงบ้านตาเหมาแล้วนะครับน่าจะลงบ้านตาเหมาเลยเนาะ
ใช่ดราม่าเยอะครับคนดูแต่ช้างน่ารักใช่ค่ะเราก็เลยว่าขออนุญาตไม่ไลฟ์นะคะคุณพ่อคุณแม่
เราต้องดูเหมาะสมให้เกียรติกับเจ้าช้างนะครับแม่ๆนะครับเจ้าของช้างเขาท่านแนะนำยังไงเราก็ต้องทำตามนะครับ ผมจะ ผมไลฟ์นี่ผมพูดตรงๆผมจะให้เกียรตินะครับกับเจ้าของสถานที่นะครับ เจ้าของสถานบอกว่าไม่ต้องไลฟ์อนุญาตไม่ให้ไลฟ์นะครับผมก็จะ อยากให้เห็นให้ท่าน กับเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับแม่ๆนะครับ
ลงบ้านคุณตานะคะลงบ้านคุณตา
อ๋อลงบ้านคุณตาเลยนะครับ
แม่แม่พี่บัวเยอะในนี้แม่แม่พี่บัวชอบไลฟ์สดได้คุยกันนะคะ
โอ้ ครับผมกราบขอบพระคุณครับ ใกล้ถึงแล้วแม่ๆนะครับผม
แม่แม่พี่บัวทันทุกเหตุการณ์
<laughs> เอ้ยนะครับแม่แม่พี่บัวดีใจนะครับแม่แม่พี่บัวโอ้บ้านพี่มันนี่
พี่สิงห์บอกว่าเขาไม่ให้ไลฟ์นะพี่โจ้คนที่นี่เข้าใจว่าใช้ความรุนแรงกับช้างเดี๋ยวช่องปลิวถ่ายเป็นคลิปเอานะคะพี่สิงห์
ครับผมนี่นะครับ
ก็ถึงบ้านก็จะลงคลิปนะคะแม่แม่นะคะ
นี่จะลงแล้วนะครับแม่แม่นี่นะครับต้องขออนุญาตนะครับแม่แม่บอกแล้วจะถึงแล้วเด้อนะครับนี่
แล้วก็ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ลงไลฟ์นะคะ
นะครับนี่จะถึงแล้วนะครับแม่แม่
เพราะว่าเราต้องเคารพสถานที่เคารพ
ใช่ครับผมให้เกียรติกับเจ้าของช้างด้วยเนาะ
เจ้าบ้านนะคะ
แล้วก็มันจะเกิดความเสียหายกับช่องเราด้วยนะครับเนาะ
เดี๋ยวช่องก็ปลิวว่าเกิดความรุนแรงอย่างนั้นอย่างนี้อีกนะคะ
นะครับ
เราต้อง save ภาพลักษณ์ของหมู่บ้านช้างดีมากใช่ค่ะ
ครับนี่ถึงแล้วนะครับผมขออนุญาตก่อนนะครับแม่แม่
นะคะ ถึงแล้วก็ขออนุญาตเลยนะคะแม่แม่พี่ๆทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะยังไม่ได้ลงรถ
กำลั
กำลังจะลงรถนะคะ ได้เก็บขี้อยู่ได้เก็บมูลอยู่เด้อแม่เจี๊ยบแม่นี่นะคะ
งลงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับแม่แม่นี่
ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเพราะว่าเขากำลังเอาช้างลงรถนะคะ